สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ
ม่วนคนเดียวค่ะ
โชคชะตาคนเราไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนะคะ บางครั้งได้อย่างก็เสียอย่างนะคะ กลินอาจจะดูว่ามีความสุขแล้วก็มีเรื่องเครื่องอำนวยสะดวกความสะดวกสบาย แต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนะคะ โดดเดี่ยวอยู่ตลอดเวลามันคือดวงชะตาของเรา ผู้คนรอบข้างเขาก็ไม่ได้มีฟีลลิ่งเดียวกับเรา ไม่ได้มีอารมณ์เดียวกับเรา ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลไหน สงกรานต์ปีใหม่วันอะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องอยู่อย่างนี้คนเดียว สนุกกับหมากับแมวเต้นคนเดียวร้องคนเดียวรำคนเดียวค่ะ เป็นเรื่องธรรมชาติเราต้องอยู่ให้ได้นะคะ มองให้มันเป็นสุขมันก็สุขค่ะ ใครไม่ฉลาดที่จะสุขเหมือนเรา อยู่กับเรามีที่สบายๆให้สร้างสรรค์อะไรสิ่งที่มันสดชื่นงดงามให้กับชีวิตตัวเอง สร้างพลังดีๆ สร้างพลังบวก สร้างเขาเรียกอะไรอะสารเอนโดรฟิน ให้สดชื่น ให้มีชีวิตยืนยาว ไม่เจ็บไม่ป่วย แต่กลับไม่เลือกที่จะ คว้ามา กระจุกอยู่บนนกเขาแมวอยู่อย่างนี้ เราก็ต้องอยู่ของเราให้ได้ เราก็ต้องอยู่อย่างเริงร่าของเราให้ได้ใช่ไหมคะเพื่อนๆครับ สนุกคนเดียวค่ะ สนุกคนเดียวก็เฟี้ยวได้ สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ ค่ะวุฒิทางอารมณ์ของคนเราก็ไม่เท่ากันเนาะการปรับ การบิ้วอารมณ์ให้ตัวเองมีความสุขนี่มันก็แตกต่างกันเนาะแล้วแต่บางคนก็จมปลักอยู่แต่เรื่องของอดีตมีความทุกข์ความเศร้าความจม บางคนก็เลือกที่จะโกรธจะแค้น ที่จะจมอยู่กับความทุกข์ความเกลียดความชังความแค้นนะคะ ไม่ปล่อยวางไม่ละเลยอะไรเลย แล้วก็จมจุกไม่ปรับตัวไม่มองเห็นสิ่งรอบข้างให้มันดูสดใสมีความสุข จุกอยู่อย่างเดิมๆต่อให้อยู่ในคฤหาสน์ราชวังขนาดไหนก็จะไม่มีความสุขเนื่องจากคนอารมณ์ฝืดบิ้วอารมณ์ยากนะคะ อันนี้ไม่ได้ว่าใครแต่พูดถึงภาพรวมต่างๆนะคะ สามารถปรับได้ค่ะเพื่อนๆค่ะให้มันมีความสุข ถึงไม่มีใครอยู่เคียงข้างแล้วเราก็จะสุขให้ได้นะคะเนี่ยอย่างนี้ตัวอย่างนะคะ กลิ่น เต้นคนเดียวค่ะวันนี้วันสงกรานต์รำคนเดียวนะคะ วันนี้สุขสันต์วันปีใหม่เราต้องสดชื่นสดใสนะคะ ไม่จุกเจ้าเป็นนกเค้าแมวนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เอาแบบกุดจูดเหมือนไก่ตกน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ เราต้องบิ้วเราต้องปรับอารมณ์ของเราเนี่ยให้สดชื่นขึ้นมานะคะเพื่อนๆค่ะ เราเลือกได้ค่ะเลือกที่จะสุขหรือเลือกที่จะทุกข์ถ้าจมอยู่แต่ความทุกข์ไม่ปรับไม่เปลี่ยนตัวเอง บิ้วอารมณ์ขึ้นมาให้มันมีความสุข มันก็จะจุกจะเจ้าแล้วก็จะเฒ่าเร็วแก่เร็ว แล้วก็จะมีโรคภัยไข้เจ็บนะคะเพื่อนๆค่ะงี้กลินก็มาสวัสดีปีใหม่นะคะ ปีใหม่ไทยแล้วก็สวัสดีวันสงกรานต์และก็เริงร่านะคะ มีความสุขมากๆนะคะเพื่อนๆค่ะ โชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานน้องเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
สนุกสงกรานต์คนเดียวค่ะ สวัสดีมีความสุขนะคะ โชคดีมีชัยปลอดโรคปลอดภัยนะคะ อายุมั่นขวัญยืนวันนี้ฝนตกค่ะ ฝนตกทำให้อากาศดีค่ะ สดชื่นเลยนะคะ ฝนตกลงมา ฝนตกหนักเลยค่ะ ตกมาล้างความร้อนนะคะ เทวดาท่านโปรยน้ำมนต์ให้นะคะ เพื่อนๆวันนี้วันสงกรานต์วันนี้แบบว่าดีใจมากเลยค่ะ จากที่ร้อนอบอ้าวแบบแทบเหมือนอยู่ในเตาอบเลยอ่ะ เหมือนโลกใบนี้มันเป็นเตาอบ แต่พอฝนลงมาให้อย่างแรงเลยค่ะ เพิ่งจะหยุดไปนะคะ เพิ่งหยุดตกไปสักพักใหญ่ๆเนี่ยค่ะ สดชื่นมากเลย อากาศดีขึ้นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะสุขสดชื่น แม้แต่เทวดาท่านยังเมตตาเห็นไหมคะ ตกลงมานะคะ ตกลงมาเป็นน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ ลงมาให้เทศกาลสงกรานต์ของพวกเราเนี่ยสดชื่นนะคะ เชื่อค่ะเชื่อเทวดาท่านมีเมตตานะคะเพื่อนๆความเชื่อส่วนบุคคลนะคะค่ะ ตกลงมาแล้วก็สบายใจเย็นฉ่ำเลยนะคะ สนุกสนานอยู่คนเดียวค่ะ ออกมาเต้นแรงเต้นกาเหมือนนกออกจากรังเลยค่ะ ดีใจนะคะฝนตกค่ะ <laughs> ค่ะ ส่งความรักความปรารถนาดีจากชื่นรักรีสอร์ทอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะคะ เดินทางไปเที่ยวสงกรานต์หรือไปไหนมาไหนก็ขอให้ระมัดระวังในการขับขี่นะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกประการนะคะ โชคดีมีชัยค่ะ สวัสดีนะคะ